สวัสดีวันศุกร์ที่ไทยนะคะทุกคน เพราะว่าได้หยุดแค่วันเดียวมีเวลาจำกัดแบบนี้แก่งก็เลยคิดทำเมนูง่ายๆอย่างแซนด์วิชทอดค่ะ คืออยากเล่ากลับไปตอนที่แก่งเรียนอยู่เทคนิคอ่างทอง แก่งเคยทำไปขายในร้านค้าสหกรณ์ด้วยนะคะ พอช่วงโควิดเรียนจบมหาลัยมาใหม่ๆเนี่ยแก่งหางานที่ไหนไม่ได้เลย ก็เลยตัดสินใจทำแซนด์วิชทอดในชื่อ Bread Ball ทั้งขายในออนไลน์ให้คนอ่างทองสั่งซื้อกันแถมส่งขายในสหกรณ์โรงเรียนแล้วก็โรงงานด้วยค่ะ ตอนนั้นตื่นมาทอดตั้งแต่ตีสี่ตีห้าแทบทุกวันเลย ไม่รู้ว่าน้องๆโรงเรียนอปวยังจำขนมพี่ได้ไหมนะ อยากขอบคุณที่ตอนนั้นช่วยอุดหนุน Bread Ball จนหมดเกลี้ยงแทบทุกวันเลยค่ะ เพราะในบ้านไม่ได้มีวัตถุดิบเยอะนะคะ แก่งก็เลยเอาของเท่าที่มีมาปรับใช้เอา ตัวไส้ก็จะเป็นครีมชีสปูอัด ส่วนผสมก็จะมีปูอัด หอมใหญ่ ต้นหอม ครีมชีส เกลือพริกไทย แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ ตัวขนมปังเนี่ยแก่งก็จะเอาไปรีดให้เป็นแผ่นแบนๆ เวลาทอดออกมาจะได้ความบางกรอบค่ะ พอใส่ไส้แล้วก็เอาขนมปังอีกแผ่นมาประกบกัน แล้วก็กดด้วยถ้วยหรืออะไรก็ได้ที่ทรงกลมๆค่ะ คือที่แก่งไม่ทำแซนด์วิชทอดเป็นสามเหลี่ยมเหมือนในท้องตลาด เหตุผลง่ายๆก็คือแก่งไม่ชอบกินขอบขนมปังค่ะ และด้วยความที่แก่งส่งขายด้วยก็อยากให้มันเป็นอะไรที่สะดวกแล้วก็ง่ายในการแพ็คแล้วก็ขนส่งเนาะ ส่วนขอบขนมปังที่ถูกตัดออกไปแก่งก็ไม่ปล่อยให้มันเป็น food waste นะคะ ก็มีเอาไปอบเนยน้ำตาลเก็บไว้ทานบ้าง หรือไม่ก็เอาไปให้ปลาที่วัดต้นสนค่ะ ในบ้านไม่มีเกล็ดขนมปังนะคะ แก่งก็เลยให้สามีเอาซีเรียลมาบดๆใช้แทน ตัวแป้งต้องผสมน้ำเย็นจัดๆเลยนะคะ จะได้ทอดออกมากรอบๆ จากนั้นก็เอาลงทอดด้วยไฟกลาง พลิกไปมาจนสีสวยได้ที่ก็เร่งไฟแรงก่อนเอาขึ้น แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวแกงจะเอาไปให้ทุกคนในบ้านชิมดูกันนะคะ ว่าจะชอบกันไหม
Ah. <laughs> Mm. Sushi?
Mm, no.
No. Mm. Good.
Mm. This ten, ten,
What?
ten.
Are you serious for that?
Mm.
All the Thai food you don't never give me ten. Why this one is ten?
It's simple, tasty, and I can have this all the time.
Really?
Mm. Very good.
Yeah. I used to sell the thing in Thailand.
Oh yeah?
Yes.
Okay. I'll give it a, I'll give it a ten.
Matthew give me. Oh, cause this is not spicy. That's why she give me ten.
You mean you want you want
Bye.